ก็สวัสดีนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาทำตามคำขอของน้องคนหนึ่งนะ ก็คืออยากให้เราทำเซต รีเซ็ตคอมนะ ก่อนอื่นเลยนะ เราอะต้องมาที่ กดมาตรง ด้านล่างอะค่ะมุมล่างที่ แล้วก็กดไปที่ใส่โค้ดนะ เดี๋ยวหาแป๊บหนึ่งนะ เราลืมอะ <laughs> ด้านล่างนะเปล่า โอ้ย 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 หาไม่เจอเลย เดี๋ยวขอตัวไปหาก่อนนะทุกคนโอเคมาเราเจอแล้ว ตรงนี้นะ กดมาตรงนี้เลยนะ แล้วก็ใส่โค้ด ตามแล้วนะ เดี๋ยวเราใส่แป๊บนึง ใส่โค้ดตามนี้แหละทุกคน ถ้าเกิดไม่ทันก็สามารถกดดูได้นะ กดสตอไปได้เลยเดี๋ยวเรา อันนี้กันเลย ให้ทุกคนกดคำว่าดีๆนะคะ แล้วเราก็จะได้เซตคอมแบบนี้นะ แต่ว่าอันนี้ก็คือเราตกมันสามารถเปลี่ยนสีได้เนาะ ถ้าเกิดใครอยากเปลี่ยนสีก็เปลี่ยนสีไปเลย แต่ว่าอันนี้เราตกแต่งไปแล้วนะ ก็และเขาจะมีแถมไฟด้วยนะ ก็ใส่ตามโค้ดได้นะ สำหรับน้องคนนั้นที่ขอมานะคะ เดี๋ยวพี่จะไปบอกในช่องนะ